และสำหรับวันนี้นะคะ เจนก็อยากจะถือโอกาสนี้ได้ขอบคุณ มี FC ท่านหนึ่งได้ส่งของขวัญมาให้เจนนะคะ เป็น เดี๋ยวเรายังไม่บอกนะคะ ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเรามารู้พร้อมๆกัน คือเจนก็ไม่คิดเหมือนกันว่า จะมีอาจารย์ส่งของขวัญมาให้ เจนก็คือเจนอะเอาเพลงของอาจารย์มาใส่ในคลิปที่เขาเรียกเพลงดวงจำปานะคะ ที่บรรเลงในคลิปเจนบ่อยๆ ที่เป็นดวงจำปา ที่เป็นเสียงพิณนะคะ เพราะมาก แล้วก็เจนใส่ตั้งแต่ วันแรกที่เจนทำคลิปมั้งที่เจนจำได้ และคนก็จะมาถามเยอะว่าชื่อเพลงอะไรใช่ไหมมันเป็นดวงจำปานะคะ ที่บรรเลงด้วยเสียงพิณนะคะ ก็คือ เป็นของอาจารย์ธำมรงค์ ยางพฤกษ์นะคะ ที่แบบเล่นพิณด้วยได้ไพเราะมากๆเลยนะคะ ก็มีอาจารย์มีช่อง YouTube เป็นของอาจารย์ด้วยนะคะ ก็ติดตามกันได้ เดี๋ยวเจนจะขึ้น ชื่อของอาจารย์ให้ หรือว่าเดี๋ยวเจนจะแปะลิงก์ในเขาเรียกอะไรคำบรรยายค่ะ ในใต้คลิปให้ ก็ไปกดติดตามอาจารย์ได้ ไปฟังผลงานของอาจารย์ได้หลาย ๆ เพลงมาก ไม่ว่าจะเป็นเพลงไทยเพลงลาวนะคะ เพราะว่าอาจารย์จะเล่นแบบเล่นได้ไพเราะมาก ๆ คือที่เจนเอามาใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นดวงจำปานะคะ และวันนี้สิ่งที่อาจารย์มอบให้เจนก็คือ <laughs> นั่นก็คือนี่เลย นี่เลยค่ะ เป็นรูปนะคะ เป็นรูปภาพ วาดด้วยดินสอ เจนก็ไม่คิดเหมือนกันว่า วันที่เจนเอาคลิปของอาจารย์เอาเพลงของอาจารย์มาลงในช่องตัวเอง และ อาจารย์จะแบบเห็นแล้วก็จะแบบติดตามแล้วก็ส่งของขวัญนี้มาให้เจนก็ดีใจค่ะ เพราะเหมือนแบบเหมือนเป็นวาดภาพวาดของเจน ครั้งแรกมั้ง ที่ภาพวาดด้วยดินสอ น่าจะเป็นครั้งแรกแล้วเจนก็ดีใจแล้วแบบตอนเข้ามาครั้งแรกดีใจมากเลยแบบอู้แบบไม่เคยมีอย่างนี้ <laughs> ก็จะมีแต่แบบถ่ายรูปแล้วก็ทำกรอบไปอย่างเงี้ย ก็สวยมากๆเลยค่ะ เป็นอันนี้จะเป็นภาพที่เจน ตอนนั้นยังผมสั้น ที่เป็นอันอยู่ในหน้าปก Facebook นะคะ หน้าปก Facebook ก็อาจารย์ก็ทำแล้วก็ส่งมาให้ มีชิคุงด้วย <laughs> อุ้มชิคุง อันนี้ก็สวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนอาจารย์ก็ตั้งใจวาดมากๆกว่าจะได้เนาะ แล้วก็แบบเหมือนเราวาดด้วยดินสอเหมือน คือหนูอะคือวาดรูปไม่เป็นเลย <laughs> แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยแบบกว่าจะวาดได้นี่มันต้องใช้เวลากี่วัน <laughs> เพราะว่าหนูเป็นคนไม่มีศิลปะด้านการวาดรูป ค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์ธำรงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าไหนจะเอาเพลงมาใช้บ้าง ไหนจะแบบมีของขวัญแบบนี้มาให้บ้างโอ้ยแบบดีมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ คนที่ส่งมาให้ก็ตั้งใจที่จะทำให้เราแล้วเราอ่ะ ได้รับแล้วเราก็ต้องตั้งใจเก็บมันไว้ให้ดีอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็อย่าลืมไปติดตามอาจารย์ได้นะคะ ทาง YouTube ก็จะมีผลงานหลากหลาย ผลงานเพลงที่อาจารย์บรรเลงด้วยเสียงพิณไพเราะมากๆ ดวงจำปาเน้นๆเลยที่เจนเอามาทำไพเราะที่สุด <laughs> คือคนก็ถามเยอะมากไปฟังกันดูค่ะ ตอบคำถาม Q&A แล้วก็มีขอบคุณทางรูปภาพสวยๆจากอาจารย์ธำมรงค์ ยางพฤกษ์นะคะ สำหรับ EP หน้านะคะ เจนจะทำอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะ กดติดตามกดไลค์ให้เจนด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ